ให้คนหน้า
ถอย
รีบนำฟ้าฟ้า
หนึ่งสองสามสี่
นำฝน
ไป
เชิบเชิบอีสานบ้านของเฮาอาชีพเก้าแต่นาดน
ถอย
เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดอะไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดอะไรบ่ได้
แตะ แตะ ไป
เศร้า
อันนี้เราไม่ได้ยกขาเดี๋ยวเรายกขาทีหลัง
ขอน้ำกันนะพี่น้องด้านหน้ารถแห่นะพี่น้องเด้อโอ้
แตะ อ่ะ
โอ้ โอ้
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีเขียวมานะ
โอ้ โอ้
อ่ะ
ฮะโอ้นอฮะโอ้นอฮะโอ้นอละโอ้นอโอ้
เอาแค่หน้ากระดานแค่นี้ก็ได้แล้ว
นอ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกไป
หวนเอ้ยบนเสียงกบร้องอบอบกอบรับเนา ผักเม็ดผักกระดาวผักกระโดนละผักเอ
ถอย
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินคนแรงแห้งแผ่นดินห้วย
นิดเดียว
น้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อนะอย่าเดินไปนับบันกับกายบ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุง
ไป อ่ะถอย
เสียงแคนกับเสียงตุ้มตุ้ม
อ่ะ
รุมตุ้มรันระลุงตุ้ม
ยก
เสียงแคนกับเสียงขออ่อนล้
แค่นี้เองง่ายๆเอาแค่ทิศเดียว
ออ่อนแอว มาเด้อมาซอยกันก็อีสานน้อ
ไป
บ้านของ เฮา
เดี๋ยวถ้าเราได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยสี่ทิศนะคะอันนี้เอาเชิบเชิบไว้ก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮามือนี้
ยก สุดท้าย
มีงานบุญใหญ่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันทำโมทนาบุญกับทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเรานะฮะ
อ่ะ
เชิบเชิบเฮ้ย
อ่ะย่ำไว้ย่ำไว้ <laughs> หมวยเดี๋ยวโดนห้าหกเจ็ดแปดอสูรลมเข้า
รำสวยทุกคนเลยวันนี้
บางครั้งบางท่านแบบชอบรำนะคะบางท่าน
โดยเฉพาะนางรำด้านหน้า
อ่าไม่ชอบก็มีนะ
มวนโอ
อ้าวขยงอีกทีเดียวหนึ่ง สอง สาม
โอ้
สี่ ห้า
โอ้
หก
โ
เจ็ดค่ะ แปดเยี่ยมมากเอาฝ่ามือดัน
โอ้โน โอ้โน โอ้โนโอ้โนโอ้
ห้าหกเจ็ด
โน
แปด เดี๋ยววันไหนเราจะเอาทีละชุดนะคะ
ฟอดไปพี่น้องเอ้ ยมวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกอบรับเงา
ชุด อ่าอะไรนะยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ผักมิดผักกระดาวผักกระโดนละผักเอ
สามสิบเอ็ดคิววันนะคะ วันละอย่าง
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินคนแรงแห้งแผ่นดินห้วยมึงน้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา
ให้ได้ สะบัดนิ้วมือนะคะ อสูรลมเข้าสี่ครั้ง สูดลมเข้าสาม
มาเด้อนะอย่าเดินไปนับปันกับกายมาเอาสาวไรเข้าเมืองกรุง
เร็ว สองเร็ว
เสียงแค่กับเสียงตุกตุกรุกตุกแรงแรงลงตุก
เร็ว สุดท้ายเราแปลงเสียงให้ดังแล้
เสียงแค่กับเสียงกองมันล้ออ่อนแอว
ว
มาเด้อมาซอยกันก็อีสานน้อ
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ
บ้านของ เรา
อ่า